สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลาย ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศ และเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพ ตลอดช่วงรายการคนหลังข่าววันนี้มีหลายประเด็นที่นำเสนอ ยกตัวอย่างเช่น วิธีการที่จะเสริมสร้างมวลกระดูกให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ป้องกันโรคกระดูกพรุน จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะเป็นเมืองรอง แต่เขาย้ำเลยว่าไม่เป็นรองใคร ปิดท้ายในวันนี้จะพาไปติดตามหลักสูตรการศึกษาใหม่ของประเทศไทย ที่จะช่วยทำให้เด็กคิดเป็นจนกลายเป็นนวัตกรสร้างชาติได้ ตอนนี้เริ่มต้นนำร่องก่อนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พักสักครู่นะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยกลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพียง หก บาท หรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีได้ หนึ่ง คน ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ชื่อบัญชี มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาล ธนาคารทหารไทยธนชาติ เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
ถูกลดเงินเดือน ค่าเทอมลูก ไหนจะค่าผ่อนบ้าน เรื่องให้กังวลเยอะนะ สินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์บ้านและกู้เพิ่มเติมรีพลัสจากธนาคารออมสินไม่ต้องจ่ายเงินต้น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือน คลายกังวลได้แล้วครับ แถมให้วงเงินกู้เพิ่มเติม Replus สมัครตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ ธันวาคมนี้ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้จะนำเสนอเรื่องของกระดูกอีกหนึ่งอวัยวะสำคัญของร่างกายโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราจะมีกลไกในการสร้างมวลกระดูกขึ้นมาเพื่อที่จะทดแทนส่วนที่สูญเสียไปค่ะแต่พอมีอายุมากขึ้นกระบวนการเหล่านี้จะลดลงนะคะเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นและสำคัญอย่างมากที่เราต้องมีตัวช่วยในการเพิ่มมวลกระดูกให้มีความแข็งแรงตัวช่วยที่ว่านี้จะมีทั้งวิธีการรับประทานอาหารและออกกำลังกายในขณะเดียวกันก็มีข้อพึงระวังเป็นสิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงด้วยลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ การบำรุงกระดูกเป็นหนึ่งในการสร้างเสริมความแข็งแรงของร่างกายที่ทุกวัยไม่ควรจะมองข้ามนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเราละเลยจนเข้าสู่ช่วงอายุที่มากขึ้นมวลกระดูกที่ลดลงจะทำให้กระดูกสูญเสียความหนาแน่นและอาจนำไปสู่โรคกระดูกบางโรคกระดูกพรุนหรือบาดเจ็บกระดูกหักได้ง่ายค่ะ โอกาสของการเกิดโรคกระดูกพรุนของแต่ละบุคคลนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับมวลกระดูกขณะอายุ สามสิบ ปีและระยะเวลาของการสูญเสียมวลกระดูกหลังจากช่วงอายุนั้นซึ่งพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตก็อาจมีส่วนในการสูญเสียมวลกระดูกด้วยเพราะฉะนั้นการดูแลใส่ใจเพิ่มความแข็งแรงและบำรุงกระดูกอย่างถูกวิธีจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกหรือปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆส่งผลให้ดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่น กระดูกถือเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยพยุงให้ร่างกายของเราสามารถเคลื่อนไหวปกป้องสมองหัวใจและอวัยวะภายในอื่นๆจากการได้รับบาดเจ็บช่วยยึดกล้ามเนื้อและทำหน้าที่ในการกักเก็บแคลเซียมซึ่งโดยปกติร่างกายจะมีการสลายและสร้างกระดูกขึ้นทดแทนกันอย่างต่อเนื่องแต่พอเข้าสู่ช่วงอายุประมาณ สามสิบ ปีการสร้างมวลกระดูกใหม่มาทดแทนมวลกระดูกส่วนที่สูญเสียไปจะเริ่มลดลงและด้วยเหตุนี้การดูแลกระดูกเพื่อป้องกันโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคกระดูกพรุนจึงเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากโรคนี้อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตในอนาคตได้ค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนสามารถแบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันนั่นคือปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่นอายุเพศประวัติทางการแพทย์กับปัจจัยที่สามารถควบคุมได้อย่างการรับประทานอาหารการออกกำลังกายหรือการทำกิจกรรมน้ำหนักตัวการรับประทานยาหรือพฤติกรรมการใช้ชีวิตซึ่งถ้าหากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในปัจจัยที่สามารถควบคุมได้เหล่านี้ก็จะช่วยบำรุงกระดูกและป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนไปได้ในเวลาเดียวกัน การบำรุงกระดูกเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงสามารถทำได้ด้วยวิธีต่างๆ เช่น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สารอาหารอย่างแคลเซียมและวิตามินดีเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อกระดูกเป็นอย่างมาก ร่างกายควรได้รับแคลเซียม แปดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน ตามคำแนะนำของสำนักโภชนาการกรมอนามัย ซึ่งแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียม ได้แก่ผลิตภัณฑ์นม ผักใบเขียวบางชนิด อย่างบรอกโคลี กะหล่ำปลี กระเจี๊ยบเขียว ถั่วชนิดต่างๆ เต้าหู้ ปลาซาดีน หรือปลาชนิดอื่นๆ การรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมแนะนำให้ทานครั้งละน้อยๆ ไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อมื้อ หรือแบ่งเป็นมื้อเล็กๆ หลายๆ มื้อ จะทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมได้ดีกว่าการทานครั้งละมากๆ โดยการบริโภคแคลเซียมเพิ่มควรจะเป็นการบริโภคเพิ่มจากอาหารเป็นหลัก ไม่แนะนำให้บริโภคในรูปผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ยกเว้นอยู่ในความดูแลของแพทย์ ส่วนตัวอย่างเมนูอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น น้ำพริกกะปิ ปลาทู ยำถั่วพู ผัดผักคะน้าน้ำมันหอย ลาบเต้าหู้ แกงส้มดอกแค แกงจืดตำลึง น้ำพริกกุ้งเสียบ ยำมะม่วงปลากรอบเป็นต้น ทางนี้เราควรจะรับประทานแคลเซียมร่วมกันกับวิตามินดีนะคะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมที่ลำไส้เล็ก โดยแหล่งอาหารที่มีวิตามินดีสูงได้แก่ ตับ ไข่แดง น้ำมันตับปลา เนื้อปลาที่มีไขมันสูง เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาทู หรือเห็ดบางชนิด เช่น เห็ดนางฟ้า เห็ดหอมสด นอกจากนี้ผิวหนังสามารถสร้างวิตามินดีเพิ่มขึ้นได้จากการได้รับแสงแดดอ่อนๆทุกวันในตอนเช้า หรือตอนเย็น อย่างน้อยวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้งค่ะ นอกจากแคลเซียมและวิตามินดีแล้วการศึกษาก็ยังพบว่าสารอาหารหลากหลายชนิดมีความเกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของกระดูกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน อี หรือวิตามิน เค แร่ธาตุอย่างโพแทสเซียมและแมกนีเซียม รวมไปถึงสารอาหารหลักต่างๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก จึงควรจะรับประทานอย่างหลากหลาย ครบทั้งห้าหมู่ ไม่ควรจะละเลยการรับประทานโปรตีน และไม่ควรจำกัดปริมาณการรับประทานอาหารต่อวันจนต่ำเกินไป เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อความแข็งแรงของกระดูกได้ค่ะ การออกกำลังกายถือเป็นส่วนสำคัญในการสร้างและบำรุงความแข็งแรงของกระดูก การออกกำลังกายที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก ได้แก่การออกกำลังกายแบบลงน้ำหนัก เป็นเวลาอย่างน้อย สี่ วันต่อสัปดาห์ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบอื่นๆ ก็จะช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูกที่เกิดขึ้นตามวัยได้ ทั้งนี้เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วควรจะยืดเส้นเพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นให้แก่ร่างกายด้วย ตัวอย่างของกีฬาหรือกิจกรรมที่ช่วยบำรุงกระดูก คือการวิ่ง การเตะฟุตบอล การเล่นบาสเกตบอล การเล่นยิมนาสติก การตีแบดมินตันหรือเทนนิส คาราเต้ เทควันโด เต้นแอโรบิก ต่อยมวย เดินเร็ว กระโดดเชือก หรือแม้แต่การเดินขึ้นลงบันไดก็ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามผู้ที่มีภาวะกระดูกบาง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการออกกำลังกาย เพื่อให้สามารถออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัยค่ะนอกจากนี้ผู้ที่เป็นโรคกระดูกพรุน แพทย์อาจแนะนำให้รับประทานยาเพื่อลดความเสี่ยงของกระดูกเชิงกราน และกระดูกสันหลังหักได้ ซึ่งผู้ป่วยจะต้องรับประทานวิตามินดีและแคลเซียมเพื่อบำรุงกระดูกไปด้วยในเวลาเดียวกัน ส่วนสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงหากต้องการบำรุงกระดูก หนึ่ง การสูบบุหรี่ เนื่องจากนิโคตินในบุหรี่นั้นจะไปขัดขวางการนำแคลเซียมไปใช้ ทำให้ร่างกายนำแคลเซียมไปใช้ได้ลดลง สอง เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เนื่องจากแอลกอฮอล์จะไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้ และทำให้ร่างกายขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้แอลกอฮอล์ก็ยังทำให้เกิดการสลายกระดูกเพิ่มขึ้นด้วย สาม เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน เช่นชา กาแฟ เนื่องจากสามารถทำให้มวลกระดูกลดลง จะทำให้ร่างกายขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะเพิ่มมากขึ้น สี่ ยาสเตียรอยด์และยาลูกกลอน มีผลทำให้เกิดกระดูกพรุนมากขึ้นได้ อย่างไรก็ตามถ้าหากพบว่าตนเองเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุน เช่นผู้ป่วยโรคพิษสุรา โรคอะนาเล็กเซีย โรคหอบหืด โรคภูมิแพ้ โรคมะเร็ง โรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง โรคตับ โรคไต โรคแพ้ภูมิตนเอง กลุ่มอาการคุชชิง และภาวะไทรอยด์เป็นพิษ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อบำรุงกระดูกอย่างเหมาะสมค่ะ อย่ามองข้ามการสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะป้องกันอาการโรคกระดูกพรุนค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นโรคกระดูกพรุนเมื่อไหร่ แล้วก็จะมีอาการต่างๆตามมาอีกมากมายทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น ปวดหลัง กระดูกสันหลังยุบตัวลง หลังค่อม ตัวเตี้ยลง กระดูกแขนขาเปราะและหักง่าย ถ้าเกิดว่าอาการหนักเนี่ยอาจจะถึงขั้นพิการเดินไม่ได้เลยนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้า เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมืองรองที่ไม่เป็นรองใคร สักครู่เดียวค่ะ สมาคมผู้ผลิตรายการภาพและเสียงขอเชิญร่วมแสดงงานศิลปกรรมในงานแสดงนิทรรศการศิลปกรรม Art Inspiration ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สาม โซนอีเดน ในวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา การจัดงานเพื่อการกุศล บริจาคสมทบทุนกองทุนปฏิบัติธรรม ณ ยุวพุทธิกาสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมทบทุนการผ่าตัดโรคหัวใจเด็ก
ถูกลดเงินเดือน ค่าเทอมลูก ไหนจะค่าผ่อนบ้าน เรื่องให้กังวลเยอะนะ สินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์บ้านและกู้เพิ่มเติม รีพลัส จากธนาคารออมสินไม่ต้องจ่ายเงินต้น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน คลายกังวลได้แล้วครับ แถมให้วงเงินกู้เพิ่มเติม รีพลัส สมัครตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ ธันวาคมนี้ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
เข้าสู่ช่วงคนชอบเที่ยวค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมืองสามหมอกณที่แห่งนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นหลายอย่างทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิประเทศความหลากหลายของวัฒนธรรมความหลากหลายของประชากรที่มีหลากหลายชาติพันธุ์อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะคะถึงแม้แม่ฮ่องสอนจะเป็นเมืองรองแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าสถานที่ท่องเที่ยวในทั้งเจ็ดอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนและในเวลานี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีแนวความคิดในการที่จะกระตุ้นส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดน่าเที่ยวในทุกฤดูกาลไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
ทำไมต้องมาเที่ยวแม่ฮ่องสอน จริงๆแล้วการที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนเนี่ย เอ่อ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับ รูปแบบของวิถีชีวิต หรือได้สัมผัสเรื่องราวของธรรมชาติที่มันไม่เหมือนกับที่อื่น สิ่งที่คุณจะได้สัมผัสเนี่ย ใช้ชีวิตแบบ slow life มาเที่ยวธรรมชาตินะ จะได้เห็นเรื่อง เอ่อ จะได้ เขาเรียกว่าจะได้ จะได้สัมผัสกับ ความสวยงามของธรรมชาติสองข้างทาง ที่เนี่ยเรามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเยอะมากนะครับ เอ่อ หกสิบ กว่าแห่งนะฮะ รวมไปถึงได้สัมผัสความเป็นวิถีชีวิตชุมชน ซึ่งมีลักษณะของชาติพันธุ์ มีลักษณะของ อ่า ชนเผ่าต่างๆเนี่ยที่ผสมกลมกลืนกันอยู่ แล้วก็มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม โอ้จริงๆจุดขายของแม่ฮ่องสอนมีเยอะนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติเรื่องของประวัติศาสตร์แม่ฮ่องสอนเป็นยุคเป็นเมืองที่ มีคนอยู่อาศัยมาตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำยุคสงครามโลกเราก็มีนะครับที่เกี่ยวกับพันเรื่องของสงครามโลกนะครับแล้วก็ พื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเจ็ดอำเภอเนี่ยก็จะมีเรียกว่ามีธีมของการท่องเที่ยวเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับของแม่ฮ่องสอนเนี่ยเรียกง่ายๆเลยว่าเป็นเป็นเมืองที่คนเนี่ยมีเป็นเมืองแห่งความศรัทธานะครับอย่างปายก็จะเป็นเมืองของเมืองร่วมสมัยเป็นศิลปะร่วมสมัยนะครับอ่าอย่างปางมะผ้าก็จะเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์นะครับทางแม่เสรียงเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่เป็นเกษตรที่สูงอย่างแม่ลาน้อยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นความงดงามที่ยังซ่อนอยู่นะครับอย่างสบเมยเนี่ยก็จะเป็นความลับของสารวินนะครับของทางขุนยวมเนี่ยก็จะเป็นเมืองดินแดนแห่งอาทิตย์อุทัยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นธีมของการท่องเที่ยวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย แม่ฮ่องสอนเนี่ย คือถ้ามาเนี่ยต้องใช้เวลาในการสัมผัสเนี่ยใช้เวลามากกว่าที่อื่นนะครับเพราะว่าหนึ่งอาจจะมี ระยะการใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างที่จะ ใช้ระยะเวลามากกว่ากว่าจุดอื่นในระยะทางที่เท่ากันเนี่ยที่นี่เราจะมีโค้งมีอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าเดินทางค่อนข้างสะดวกแล้วก็จะได้พบกับความสวยงามของ ของของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็การเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างเข้าถึงง่ายนะ จริงๆเนี่ยในในแผนการทำงานเราก็บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับในเรื่องของการที่จะทำทั้งงานด้านส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็พัฒนาการท่องเที่ยวการพัฒนาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเพื่อให้มีศักยภาพในการพร้อมขายเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแม่ฮ่องสอนถือว่ายังมีแหล่งท่องเที่ยวที่ดิบๆอีกเยอะนะครับแต่ว่ายังไม่พร้อมขายนะครับชุมชนเนี่ยยังไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมยังไม่ได้มีการเข้าไปบริหารจัดการในในเรื่องของการท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยการทำงานต้องเป็นลักษณะของการบูรณาการแล้วก็ทำงานในลักษณะที่เรียกว่าเป็น co-creation ก็คือมาร่วมกันคิดร่วมทำนะครับร่วมรับผิดชอบร่วมรับประโยชน์นะครับร่วมประเมินแล้วก็ร่วมปรับปรุงพัฒนาไปด้วยกัน เนี่ยอันนี้ก็อยู่ในแผนของทางจังหวัดอยู่แล้วนะครับที่ต้องการพัฒนาการท่องเที่ยวให้ให้เกิดความยั่งยืนนะครับดังนั้นเกิดความยั่งยืนเนี่ยมันต้องเป็นความยั่งยืนในเชิงของ เศรษฐกิจนะครับสังคมวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นกรอบที่จะต้องให้ความสำคัญอยู่แล้วและทั้งสามวงเนี่ยก็ต้องมีความสัมพันธ์กันก็คือหนึ่งต้องเกิดความสมดุลสองต้องมีความต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยในในเรื่องของเศรษฐกิจเมื่อมีคนเข้ามาเราบริหารเศรษฐกิจได้นะครับแต่สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมคนเข้ามามากขึ้นทรัพยากรถูกใช้มากขึ้นของเสียถูกปล่อยมากขึ้นอันนี้ต้องมีการประสานงานบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท้องถิ่นเองก็ดีหรือว่าทางภาคผู้ประกอบการแล้วก็ชุมชนเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับการดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับมีการแยกคัดแยกทิ้งขยะแล้วก็ ในฝั่งของนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็ต้องทำให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสของการท่องเที่ยวในในยุคใหม่นะครับ ในยุคใหม่เนี่ยคนให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเยอะมากนะครับ เพราะเขาเห็นแล้วว่า สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับรอบตัวเขาเนี่ยมันมาจากสิ่งที่พวกเราเนี่ยแหละช่วยกันทำช่วยกันสร้างขึ้นมา ดังนั้นทุกคนจะตระหนักเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั้นชุมชนเองนักท่องเที่ยวเองต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับ ลดขยะลดสิ่งที่จะเป็นของเสียกับชุมชนอะไรต่างๆนะครับ สังเกตเห็นว่า ในพื้นที่เนี่ยเริ่มมีการใช้ใบตองตึงเนี่ยเข้ามาทำเป็นภาชนะ สำหรับรับประทานอาหารนะครับ แล้วมาทำเป็นแพ็กเกจในการบรรจุสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็ทำให้เรียกว่าเป็นการลดขยะ แล้วก็สามารถที่จะย่อยสลายไปได้โดยเร็วด้วย แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ส่งผลเสียกับกับสิ่งแวดล้อม อันนี้ เรียกง่ายๆเลยว่าเป็นการรักษาในเชิงของสิ่งแวดล้อมไว้ก่อนนะครับ ส่วนสังคมวัฒนธรรมเนี่ยอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามีคำถามว่า ถ้าแม่ฮ่องสอนขาด อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม คนจะมาเที่ยวไหม ก็ไปเที่ยวอื่นที่อื่นก็ได้มันก็เหมือนกันถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเข้ามา ความเป็นอยู่อาหารการกินนะครับการแต่งกายภาษาพูดภาษาเขียนอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เราไม่เหมือนใครที่ไหน ดังนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะเห็นแบบนี้ต้องมาแม่ฮ่องสอน
ในเมื่อจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวในทุกฤดูกาลและมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจทั้ง เจ็ด อำเภอแบบนี้แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเองก็ต้องไปเที่ยวกันแบบช่วยกันดูแลรักษาอัตลักษณ์และสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืนไม่เสื่อมสลายนะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อสนับสนุนการออมด้วยสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาวหน่วยละ ห้าพัน บาทลุ้นรางวัล หนึ่งล้านบาท ยี่สิบสี่ งวดนายฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาวหน่วยละ ห้าพัน บาทฝากครบ สอง ปีรับผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ต่อปีพร้อมลุ้นรางวัลในวันที่ สิบหก ของทุกเดือนรวม ยี่สิบสี่ ครั้งรางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่ง ล้านบาทต่อหมวดและยังมีอีกหลายรางวัลอาทิรางวัลที่ สอง สาม และ สี่ รวมถึงรางวัลเลขท้าย สาม ตัวรางวัลเลขสลับเลขท้าย สาม ตัวรางวัลเลขท้าย สอง ตัวและรางวัลเลขสลับเลขท้าย สอง ตัวนอกจากนี้ดอกเบี้ยและเงินรางวัลยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ได้ที่สาขาธนาคารทุกแห่งทั่วประเทศหรือโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วค่ะ วันนี้เราจะลากันไปด้วยความงดงามของสะพานซูตองเป้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน สะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ ไปที่นี่นอกจากที่เราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติ และไร่นาของชาวบ้านแล้วเนี่ย ที่นี่ยังถือเป็น ศูนย์รวมศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของชาวบ้าน และเป็นแลนด์มาร์คพิกัดที่สามารถถ่ายรูปออกมาได้สวยงาม นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ